สวัสดีครับกิจกรรมความเพียรนะครับน o อตเ j p 0ศู 4, ครั้งที่23วันที่25มกราคม2568 บัดน,นี้วันที่25มกราคม2568เป็นวันที่23ข้าพเจ้านายจิรพันธ์คำตายชื่อที่ร่วมกิจกรรมคือนอตโต้เจพีรหัส034ขอถวายเสียงสวดสัตยาิพสุทธิพสุทธิพระบร,ริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจารย์บูชาแดค่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของพระเจ้าข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อแนละขลับพเพื่ชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกวาลิสุอัตตะขัดฉันตุเทวตาสัทธามังมุนิราชสัสสุนันตุสักโมคาทางสักเเกเมจลุเปคิริสิคลาตเตจันตะลิกเววิมานีทีเปรธาเทจขามิตรุ้นาคานีเค้หาวัตุมหิเกเตปุมาจายันตุเทวชาลัทละวิสเมยคะขันธภานาคาติดฐันตาสันติเกยังมุนีวราวจนังสัทธวเมสุนันตุธรรมโสนาคาโรยังพัฒนาธรรมโสนาคาโรยังพัฒนาธรรมโสนาคาโรยังพัฒนา บทที่2บทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสการเนะพุทธังอิปุชยามะอิมินาสการเนะธรรมังอิปุชยามะอิมินาสการเนะสังฆังอิปุชยามะบทที่3บทกราบพระรัตนตรัยอรหังสมะเสวะโทพระกวาพุทธังพระกวาตังอภิวาเทมิสวาขาโตพระวตาธสมุทวังนรสามิสุปฏิปันโนพระวโตสาวสังโฆสขันธามิ

บทที่6บทสวดสัจจริยาคาถานาที่มีสร้างอัญญพุทโธมีสร้างวรังอิตินาสัจววเชนัสวดทมีโหตุสัพทานาที่มีสร้างอัญญธรรมโมมีสร้างวรังอิตินาสัจววเชนัสวดทมีโหตุสัพทานาที่มีสร้างอัญญสังโฆมีสร้างวรังอิตินาสัจววเชนัสวดทมีโหตุสัพทาบทที่7บทสวดมหาสมัยสูตรเอวันมีสุตังเอกังสมัยอยังภาวัสสก เกษวิหารติกาปิลวัตุสมิงมหาวันีมหาตาพิกุสังเคนะสถิงปันปัญจมาเตหีพิกุสเตหีสเพเหวะอรหันเตหีทัสหิจาโลกะาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปฏิตาโหนติพระวันตังทัศนายาพิกุสังขัญจะอาทะโขจตุนนงสุดทาวาสกายกานางเทวนางเอตะท่าโหสียะอายังโข พระขาวาสเกสุวิหารติกปิละวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิคุสังเกนะสัตถิงปัญจามเตหิพิกุสเตหิสัเพเหวะอรหันเตหิทัศหิโลจาโลกาทุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปฏิตาหุนตีพระขวันตังทัศนายาพิคุสังญจายานุนามมยามปีเยนะพระขวาเตนุปสังกามายามะอุปสังกามัตมิตวาพระขวะโตสันติเก ปเจกคถาภาสายามาติอัตโคตาเทวตาสายถาปิตนามะภระวาปุริโสสัมมันจิตังวาหังปะสาลายาปาปะสาลิตังวาพหังสมินชัยยะเอวามีวสุทธาวาสีสุเทเวสุอันตราหิตะอันตราหิตาพระควโตปุระโตปาตูระหังสุ อตโขตาเทวตาพระขวันตังอภิทาวาเทตวาเอากามันตังอัดถังสุเอากามันตังทิตาโขเอากาเทวตาพระขาวาตโตสันติเกอีมังคาถังอาภาสีมหาสมยโยเปาวะนัสมิงเทวกายาสมาคาตาอาคาตามหาอีมังทำไม,ม่สมาย,ยังทักขตายะเอ,อวะอปาราชิตาสังคันติอตโขอปาราเทวตา พระวตโตสันติเกอิมังคตังอภาสิตัสลาภิคโวะสมาถะหังสูจิตังอันตานอุชุกามังมะก,กังสุสาระถีวะเนตานิคะเอตวาอินเทริยานิลักขันติปติตาติอัตโขวปาราเทวตาพระวตโตสันติเกอิมังคตังอภาสิเจตวาวขีลรงังเจตวะปาลีคังอินท่าขีลรังโอหัจามะเมชา เตจะลันติสุทาวิมราจักุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปาราเทวตาภะควโตสันติเกอิมังขังอภาสีเยเกจีพุททังสารนังคตาเสนาเตขามิสสันติอปายภูมิปะหายะมนุษย์สังเทหังเทวกายังปาริปูเรสันติติอัตโขภะควาพิขูอามันเตสีเยปูเยนะพิกเวตเสตัสสุงตัสสุ โลกธาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาโหนตีตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆาจะเยปีเตภิกเวอายสุงัตอตีตามัทธานังอรหันตสัมมาสัมพุทธาเตสามปีปะควันตานังเอตาประมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอายสุงไสยะถาปีมมฮังเอตาราหิเยปีเตภิกเวอภิอวิสสันติอนาตะอนาคตะมัทธานังอรหันต สมมาสมุทาเตสมปีพระควันตานางเอตถะปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาพระวิสันติไสยถาปีไมหังเอตถาราหิอาจิกิสามิพิกเวเทวกายานางนามานิกิตายิสามิพิกเวเทวกายานางนามานิเทลิสามิพ ah ิกเวเทวกายานางนามานิตังสุนาถาสาธุกังน้ามะมนาสิกกโรทะ พาลิสามีติเอวัมพันเตติเคโคเตพิขูภควาโตปัจจัโสสูงภควาเอตตะท,ะทะโอจะสิโลกามนุกัสสามิยัตถะภูม,มาตะทัสสิตาเยสิตาคิริคัพลังปะหิตตาตาสมาหิตาปุตุสีหาวะสันลีนาโลภะหังสาพิสัมพุนโน โอทาตามะนาัสาสุทธาวิปสัสสนะมะนาวิลาพิโยปัญจสะสติยตวาวเีกะปิลาวัฏทเวตโตอามาันตยิสัทธาสาวกเเคสัสนิลเตเท,ทวาคยายาภิกันตาติวิชนานธาภิกาโวเตจะอาตาปะมะการงสุตวาพุทธศาสาสนังเตสัมปาตุระหูยานาังอามานุสสานาทัสนังเออปเปเกสัตตมัทธคุงสหัส สังอาตสตริงสตังเอเคสหัดสานังอมนุสสานามัตถสุงอเปกนันตะมัทธคุงที่สาสัพพาพูชาอวหุงตันจะสัพพังอภิญญายะวะวิกิตวานะจักุมาถโตอมันตาจีสัทธาสาวเกศสัสนิรัติธิวัคยาปิกันตาเตวิชานาถาปิกาโวเยโุหังกิตยิสสามิคิราหิอนุปุพภะโสสัส ต่สหัสสาวะยะขาคุมภุมากาปิลวัตุทวาอิทิมนโตชุติมันโตวนาวตุยะสัจจโนมุทะมนาปิกมุงคปิโคณังสมิติงวนังจะสาหัสสาเหมะวตายะขานะตะวนิโนอที่มันโตชุติมันโตวนาวตุยะสัจจโนมุทะมนาปิกมุงคปิโคณังสมิติงวนังสาตาคีละ ติสาหัสัยยัขาในนัตวนอินอยทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยศศิโงมุทมพมณะพิกามุงพิขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรละสาหัสัยยัขาในนัตวนอินอยทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยศศิโงมุทมพมณะพิกามุงพิขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายัขานนัตตวันอินโอยที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยศศิโงมุทัพมนะพิกามุงพิคุนังสมิติงว่านังคุมพิโรราชคายโกเวปุลัสสะนนิเวสานังพิโยนังสะ สหัสังยัขษนังปุปายิรูปาสติคุมพิโรราชคะิโกโสปาคะสมิติงวะนังปุริมันจติสังราชาทัตตะลโถภาษาสติคันทัพะนังอธิตติมหาราชายาสศิโสปุตตาปิตัสาภาโอินทะนัมมามาปาราอิทธิมันโตจิติมันโตวันมันโตยัสศิโนวะทัพมนาปิกมุงปิกุนังสมิติงวะนัง ทักขินันจ่าทีสั่งราชาวิรุณโตตปัสสาสติกุมภาทานังอธิปติมหาราชยาสสิโสพุทธาปิตาสาวะโอินทันนามามาภราอิทธิมันโตชิติมันโตวนาวันโตยาสสิโนโมทัมมนาปิกขมงภิกขอนัสุิติงวนางปัจจิมันจ่าทีสั่งราชาวิรูปะโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชยาสสิโสพุทธาปิตาสาวะโอินทันนามามาภรา อิท as ิมัตุชิติมโตวุวรรณมตยศสิลสิโนมธรมมนาอภิกรรมมุพิครังสมิติงวันังอุตตารันจติสังราชากุเวโลตัดภาษาสติแยกขานังอธิปติมาราชยัสสะสิโสปุตตาปิตสาภาโวอินทานามังหขปาราอิทิมัตุชิติมโตวุวรรณมตยศสิลสิโนมธรมมนาอภิกรรมมุพิครังสมิติงวันังปุริมาติสังทัตตาลโถทินักินีวิโรุณหกปัจิเมนะวิรรปะโคกุเวโลอุตตารังติสัง ชาตโรตมหาราชสมันตาจตุโรทิสาธันธละมานาอัทังสุวเนกปิละวัตเวตีสังมายาวิโนทัสาคูวันชนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิปูจาวิปูสสะวิปูโตสะจันทโนกามาเสโทจะกินทุขันทุนิขันทูจะปานะพนะโตอุปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาริ จิตาโสอยศรโนจากขันธโพนารูราชาชนโนสะโภอาคูปันจสิโขเีวะติมพารูสุริยวัจสาเอเตชันเยจะราชโนคันธพาสหาราชุพิมูทมนาพิการมูพิคนังสมิติวานังอัฏฐคูนาพระสาราวีสาราสหตัชกากัมพัรสศตาลาอาคูปยาคะ สหายาติพิยามุนาทตาลธะาจาอาคูนาคายาสสิโนเอลาวันโนมานคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคะราเชสหาสสาหาลันตีทิปาทิชาปักกิวิสุทธาจาคูเวหายาสาเตนวะนะมัจฉะปตาจิตาสุปันนอิติเตสนามังอภพยันตธา นาคราชาณมาสิสุปันนาโตเขมะมากาสิพุทโธสันหาหิวาเจอยูปะวะหะยันตานาคสุปันนาสาระมงมากังสูพุทธังจิตาวิตละหะเถนะสมุทังอสุราสิตาคาตาโลวาสาวเสเตอิติมนตุยัสสชโนกาละกัญชามหาพิสมาอสุรา อาณเวคษาเวปจิติสุจิติจัปปะหาลาโทนะมุจีสหสตัญจะภริปุทานังสัพเพโรจะนามกาสันในหิตวาพรินเสนังลาหุพัตะมุปาขามุงสัมมาโยธนิพระทันเตภิขุนาสมิติงวังอภจัเทพวาปทวีจเตชาวโยตธาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสมูจ ยาสัสสะสหเมตตากรุณากายะอาคูเทวายาสสีโนทะเสตทัสัตถกายาสเปนนาตตะวานิโนยทิมนโตชุติมนโตวนาวโตยาสสิโนมุทัพมนาภิกามุภิโอนังสมิติงวนังเมตุจัตเทวาสาลิจัสมาจัตุเวยะมาจันทสุปะนิสาเทวาจันทะมาคูปุรักิตายะสุริยัสสุปะนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักิตานณขันตานิปุรักิตาวาอากุมันทะวะลาหกา วะสูนางวะโสเสโทสักโกปาคาบปุรินทโทตัเสเลทัสตากกยสพานันตะวนิโนอิทิมโตชุติมโตวโนวโตยะสิโนโมทมนาบิกมุงพิคุนางสมิติงวนางอาถาคูสาปูเทวาชรามัคขีสีขาริวาอริทกาจารุชาจาอุมาปุพปาิพาสิโนวโรนาสหาธรรมะจัจจุตาจัเนชกา สุเลยะรุจิลาอาคูอาคูวาสาวะนีนสีโนทศเสตทัสสะทากายเยสพานันต์ตวันนี้หน่อยที่มันตัวชดติมันตวนาตัวยศสสีโนมุทวนาพิการมุ่งพี่ขุนนางสมิติวันังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตมากิทาปะทูสิกาอาคูอาคูมโนปะทูสิกาอัถาคูหาลาโยเทวาเยจาโลหิตตวาสิโน ปาราคามหาปาราคาอากูเทวายัสิโนทศเสตทัสสทากายสัพเพยทศสัทากายะสัพเพนันตตะวนินโนอิทิมันโตชุติมัโตน,นตาวโตยัสิโนมธมานาอภิกรมุภิกขุนาสุติวะนังสุกาการุมหะรุณาอากูเวคณะสาสหะโอทาตะไครหาปามโอขาอากูเทวาวิจักขณาสัมธามัตตาหาลักขชา,ามิสกาจะยัสิโนอาาัตถะ ทนะยังอาคาปัญโชปัญโนโยทิสาอภิวิวัสติทัศเตทัศธากายกายาสัพเพนานัตตะวณิโนอิทิมันโตชติติมตะวณนมันโตยัสสสินโนมุธมันนาภิกขมุงภิกขุนาสุติงวะนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยัสสสินโนสัมพิตะกาลามะเสถาโชตินามาจะอาสาวะ

มนาสวังทักเขโมคะตารังนาคังจันทางวะอสิตาติตังสุพรามาปรมาโตจะปุตตาอิทิมาโตสหัสันนางกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวะนางสหัสสัพรามโรกานังมหาพรมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตภัสสมากายโยยาสัสสโสทเสธทอิสราอาคูปัจจกวะ สวัสติโนเตสัญจามัจฉโตคาคาหางลิโตปะลิวาลิโตเอตเตจะสะเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพพรมะเกสมามารัดเสนาอภิกามิกปัสสกันหัสมามันทียังอัตเอถะคันหาถาพันธะทะลาเคนาพันธะมัตตุโวสมตัตตาปรลิวาเลทะมาโวมุจิต โกจินังอิติตาธะสัมมาสโนกันหาสนางอาเปสยิปานินาตระมหาจะสรังกตวานะเพระวังยถาปาวุสะโกมีูทะนายันโตสวิชุโกตถาโสปปจุ Tawati sanggup Asayang sayang wasih tancah sabang abinyaya wa wakit tawana cakuma. Tato amantai sada asa wakit Latemala latih malak sena apikan tati wisana takbikawu. Teh cak atapamakalung suta waputa sasa senang wita lagi. Hi pakamung ni yung Sape wicitak. สังฆามาพยาติตายาสัสิโนโมทันติสหะภูเตหิสาวกาเตชนีสุตาติ